สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจปิดทองหลังพระหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะฮะวันนี้เราคุยกับคุณวิกรานต์ตั้งศิริพัฒน์ครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Tiffany Décor จำกัดใน BTimes นะครับสวัสดีครับคุณวิกรานต์ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณวิกรานต์ครับพอเราพูดถึงอย่างชื่อบริษัท Tiffany Décor เนี่ยนะครับจริงๆภาพแรกที่ผมนึกถึงเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องตกแต่งภายในเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าพอชื่อมาเนี่ยคนเข้าใจธุรกิจไปคนละทางเลยตกลงแล้วคือธุรกิจอะไรครับ
อ่าเราเป็นโรงงานผลิตหินสังเคราะห์
อ่า
นะครับเราเราเรานำโน้ตฮาวมาจากบริษัทชื่อทิฟฟานี่ที่อเมริกา
อ๋อ
อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมเราชื่อทิฟฟานี่
ครับอืม
นะครับเรามันก็ได้ license เมื่อสักเราเริ่มมาประมาณเมื่อ
อืม
สามสิบ ปีที่แล้ว แล้วเราก็มาตั้งโรงงาน โรงงานเราอยู่ที่คลองหลวง
ครับ
นะครับคลองห้า
อืม
นะครับ Made in Thailand เลยครับตัวนี้
ครับทีนี้หินสังเคราะห์ตรงนี้คือมันเป็นหินขนาดไหนยังไงแล้วมันเป็นหินสังเคราะห์ที่เอาไปใช้ทำธุรกิจประเภทอะไรครับ
อ่าโอเค ตัวเนี้ยวัสดุมันถูกสร้างขึ้นมา มันสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ
อ่า
ก็คือมีส่วนผสมของอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์
ครับ
นะครับ ผสมกับอะคริลิก modified resin
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยคุณสมบัติที่มันแตกต่างจากหินธรรมชาตินะครับ
ครับ
ก็คือมันไม่มีรูพรุน ฉะนั้นมันจะเหมาะเหมาะกับอะไรซึ่งอยู่ในบริเวณที่มีความชื้นหรืออะไรที่ต้องการความสะอาดเป็นพิเศษ
ครับ อ่า
นะครับ ยกตัวอย่างโรงพยาบาล
อ่าฮะ
นะครับ เราจะมีลูกค้าเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเยอะเพราะมันสามารถเอามาตัดแต่งต่อได้นะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย
อ๋อ
นะครับ แล้วของ Tiffany Décor จะมีจุดเด่นอยู่จุดหนึ่งคือเรามีตัว Microban
ครับคือ
นะครับ เป็นตัว anti bacteria
โอ
นะครับก็คือเมื่อใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะอยู่ในเนื้อ
้ ครับ
นะครับเป็นการผสานกันอยู่
อ่าฮะ
นะครับ แล้วมันจะคงอยู่ตลอดไป
อ๋อ
ครับ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเรา
ของเราด้วยนะฮะโอ้ฟังดูแล้วเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยแม้ว่าจะมีอายุอานามมากว่าสามสิบปีก็ตาม
ใช่ครับ โอ้มันเป็นมันเป็นเทคโนโลยีที่จะจะว่าไปมันก็ Amazing มากนะครับมันเอามาเพื่อทดแทนวัสดุธรรมชาติ
ครับ อ๋อ
ในขณะเดียวกันมันก็สามารถทำอะไรได้เหนือกว่าธรรมชาตินะครับ
ครับ
โดยอะไรมีหนึ่งไม่มีรูพรุน
อ่าฮะ
สิ่งสกปรกซึมเข้าไปไม่ได้นะรอยต่อสามารถต่อได้เนียนและสนิท
ครับ
และดูมีความสวยงาม
อา ครับ
นะครับ แล้วเมื่อเรามาทำงานกับมันหรือ work กับมันไปเรื่อยๆ
ครับ
เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะนะครับ ยกตัวอย่างถ้านึกอะไรไม่ออกนะเวลาเราเดินไปห้าง
ฮะ ครับ
นะครับร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด
อือฮึ
ไอ้ที่เราเห็นตรงเคาน์เตอร์ครับ
อ่าฮะ
ยาวๆเหมือนกับเป็นชิ้นเดียว
สีขาวๆหรือสีอะไรก็ได้อ่า
สีขาวๆหรือจะมีสีอื่นๆก็นิดหน่อยก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่เคาน์เตอร์ที่เวลาไปจ่ายตังค์เนี่ย
ครับ
นะครับจะเป็นหินสังเคราะห์
นั่นแหละ นั่นคือหินสังเคราะห์
ใช่ครับไอ้ที่มองเอ๊ะทำไมมันเป็นวัสดุเดียวกัน
เออ
ทั้งชิ้นเลย
ใช่
ส่วนใหญ่คือพวกนี้เลยนะครับโรงพยาบาลที่เราไป
อ่าฮะ
โรงพยาบาลนี่ถ้าเกิดไปจะเห็นเคาน์เตอร์เยอะมากนะครับเคาน์เตอร์
ครับ
nurse ส่วนใหญ่ก็ใช้พวกนี้กัน
ก็คือหินสังเคราะห์ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าฟังดูอย่างนี้ก็แสดงว่าลูกค้าของเราที่เป็นหินสังเคราะห์เนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนครับ
ของส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเป็นงานโครงการ
ครับ
นะครับ โดยทั่วๆไปเราก็จะทำกลุ่มโรงพยาบาล
อ่าฮะ
หรืองานคอนโด แล้วก็เป็นวัสดุรีไซเคิลด้วยนะครับ
ครับฮะที่บอกว่ารีไซเคิลเนี่ยอ่ะเราดูกันนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อันไหนคือผมก็มองด้วยตาเปล่ามันก็คือหินแต่เราจะรู้ได้ไงครับว่านี่คือทำจากหินสังเคราะห์
ใช่ครับ อ่าโอเคเป็นเป็นหินสังเคราะห์นะครับก็คือหนึ่งอันแรกก็คือถ้าเกิดดูผิวหน้าเนี่ยมันก็จะไม่มีรูพรุน
เนี่ยครับ อืมอืม
นะครับอีกอันหนึ่งถ้าถ้าอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นธรรมชาตินำเข้ามาใส่อันนี้ทำมาจากกากใบชาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับอย่างเงี้ย
คืออันแรกก่อนมันจะต้องมีเกล็ดไอ้ตัวเกล็ดนี่แหละคือตัวรีไซเคิล
อา อ๋อครับ
นะครับส่วนใหญ่พวกเกล็ดเนี่ยก็จะเหลือจาก cut off ที่เหลือจากงาน
ครับ
นะครับเวลาเราทำโครงการเนี่ยเราก็จะมี cut off ที่เหลือจาก sink เหลือจากเหลือจากเตา
อื
นะครับหรือเศษวัสดุที่ที่เหลือจากการผลิต
ม ครับอืม
นะครับเราก็เอาพวกนั้นมาบดมาย่อย
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอามารีไซเคิลมาผสมเข้าไปในตัวผลิตถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นรีไซเคิลเนี่ยผมสามารถโหลด
ครับ
content ได้ถึงประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อา
นะครับจากร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดต้องการจริงๆอันนี้ขึ้นอยู่กับโครงการแล้วก็ความสวยงามหน้าตานะครับมันอาจจะขึ้นไปถึงได้
อืม
สี่สิบห้า
อ๋อ
ถ้าเป็นเกล็ดเล็กๆหน่อยอย่างประมาณตัวเนี้ย
ครับ
มันก็จะใส่ได้เยอะ
อืม
นะครับเพราะเกล็ดมันเล็ก
เพราะเกล็ดเล็กอืม
ใช่ครับพอเกล็ดใหญ่มันจะใส่ได้น้อยลงหน่อย
คือถ้าดูอย่างนี้แสดงว่าการรีไซเคิลผมกำลังนึกภาพไปถึงโครงการต่างๆถูกไหมฮะเวลาเขาสั่งหินเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาเข้ารูปเขาทำแบบเขาทำเสร็จปั๊บมันก็จะเหลือเหลือเศษตกลงมาเรื่อยๆเนี่ยคำถามก็คือว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจคุณวิกรานต์เลยใช่ไหมครับ
เป็นส่วนหนึ่งเลยครับแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับคือจริงๆเนี่ยของเรามาเริ่มจากอะไรพอเราทำโครงการเยอะๆนะครับ
อ๋อ
เราก็เริ่มสังเกตเอ๊ะ ที่โรงงานเนี่ยมันมีเศษสี่เหลี่ยม
ครับ
นะครับสี่เหลี่ยมเกิดจากช่องตัดเตาช่องตัดซิงค์ล้างจานนะครับเยอะมากเลยกองเป็นพะเนินเลยครับนะครับเราก็เอ๊ะตายแล้วทำยังไงดีคือปกติแต่ก่อนนะครับเราก็มักจะให้เจ้าของห้องเก็บเอาไว้เพื่อเผื่อมีการซ่อม
อ๋อ ซ่อมแซมอ่า
ซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่ามันจะได้ใช้ตัวหลอดเดียวกันนะครับกลายเป็นว่า ลูกค้าก็บอกว่ามาทิ้งขยะไว้กับเขานะตอนหลังเราก็เอานำกลับมาหมดเลย
เออ
นะครับมันก็กลายเป็นกองเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเราก็เอ๊ะทำยังไงดี
อืม
นะครับจากการได้คุยกันหรืออะไรกันนะครับเราก็เลยเอาตัวนั้น
อะฮะ
มาทดลองทำเป็นเกล็ด
อ๋อ
นะครับแล้วก็เอามาผสมใส่เข้าไป
อะฮะ
นะครับบางส่วนมันก็เกิด driven ที่เกิดมาจาก
อา
user นะครับหาวิธีว่าเฮ้ย
ครับ
สิ่งที่เขาไม่ต้องการเนี่ยเราต้องนำมากลับมาจัดการกับมันยังไงดี
ครับ
นะครับของเราเป็นวัสดุโพลิเมอร์ด้วย
ใช่
นะฮะฉะนั้นในการจัดการเนี่ยมันค่อนข้างจะ
อือฮึ
จะยาก
หมายถึงยังไงครับเป็นความเป็นโพลิเมอร์ของมันเนี่ย
โพลิเมอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่คงทนถาวร
อาอยู่นานเลย
นะครับ ดูอยู่นานมากครับจริงๆต้องบอกว่าเราหายไปแล้วมันก็ยังอยู่
<laughs> ครับอืมทนมากเลย
นะทนมาก ใช่ครับทนมากฉะนั้นวิธีจัดการที่ดีที่สุดที่ผมที่เราเจอนะครับก็คือนำวัสดุชิ้นนั้น
อะฮะ ครับ อือฮึ
กลับเข้ามาผสม และเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตใหม่
อืม อ๋อ
นะครับมันอาจจะยุ่งยาก
อะฮะ
มันอาจจะใช้ process ในการทำงานเยอะขึ้นกว่าปกติ
ครับ
นะครับแต่ผมว่าสิ่งที่เราช่วยได้ก็คือเราช่วยธรรมชาตินะครับเราช่วยลด
อืม
process ในการจัดการ
ครับ
ซึ่งธรรมชาติจัดการตรงนี้ใช้เวลานาน
อืม
ในการที่เรานำมาใช้
ครับ
ก็ช่วยตรงนั้นได้
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของขยะกับของเสียเท่านั้นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีต้นทุนกับค่าใช้จ่ายในการที่จะจัดการกับมันตรงนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอเคค่าในการในการจัดการของเสียอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นเป็นสภาพปกติ
อืม ครับ
นะครับต้นทุนในการกำจัดวัสดุพวกนี้เนี่ยมหาศาลเลย
อื
นะครับมันมันเป็นอะไรซึ่งหนึ่งมันไม่ย่อยสลาย
อ่า
นะครับมันก็ต้องหาอะไรไป upcycle หรือไปทำอะไรกับมันให้ได้
ครับ
นะครับการที่เรามารีไซเคิลเนี่ยผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ช่วยธรรมชาตินะครับแล้วน่าจะลดค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นลงไปได้พอสมควร
อืมแล้วในที่สุดมันก็เลยเกิดการเชื่อมต่อที่เรียกว่า material connection นี่คืออะไร
Material Connection ก็คือว่า พอเมื่อเมื่อเราเมื่อเราพัฒนาตัวนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเราก็นำเรื่องไปยื่นกับ ที ซี ดี ซี
อ่า
นะครับ ที ซี ดี ซี ก็บรรจุวัสดุรีไซเคิลรุ่นรีไซเคิลของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ใน
อือฮึ
Material Connection
อืม
เป็นเหมือน library ของวัสดุตกแต่ง
อ๋อฮะ
นะครับสำหรับนักออกแบบดีไซเนอร์ทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกวัสดุนี้ได้
อืม โอ
ครับเราก็เป็นหนึ่งในวัสดุนั้น
้ นี่นักออกแบบทั่วโลกที่สนใจมองหาวัสดุประเภทนี้อย่างเงี้ยเขาสามารถจะเจอธุรกิจของคุณวิการในนั้นได้
ถูกต้อง ใช่ครับ
ในแง่ความคงทนแข็งแกร่งนะครับหรือว่าป้องกันการหักขีดข่วนอะไรก็แล้วแต่เมื่อเทียบกับหินปกติทั่วไป
ครับ โอเคเมื่อเทียบกับหินหินธรรมชาติเนี่ยมันจะมีความแตกต่างนิดนึงหินธรรมชาติจะมีความแข็งแต่มันจะเปราะ
อ่าฮะ อ๋อ
นะครับมันแข็งกว่าจะเปราะกว่านะครับในขนาดพวกนี้มันอาจจะดูนุ่มกว่า
ครับ อือฮึ
นะอาจจะเป็นรอยได้ง่ายขึ้นแต่มันทนกว่า
ครับ อืม
แล้วมันมันมีความนุ่ม
อือฮึ
ฉะนั้นมันจะสามารถซ่อมแซมได้นะครับในขณะที่หินธรรมชาติจะซ่อมได้ยาก
อ๋อ ครับ
นะครับรอยต่อพวกนี้จะต่อได้สนิท
อือฮึ
ฉะนั้นจะมองไม่เห็นรอยต่อ
อ๋อ
นะครับด้วยความที่มันขึ้นรูปได้หลากหลายเนี่ยนะครับสามารถมันสามารถเอามาประกอบเป็นอ่างล้างมือโดยที่ไม่มีรอยต่อนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อดีทำให้ไม่มีจุดหรือไม่มีซอกให้เกิดเชื้อรา
อ่าฮะ ครับ อืม อา
นะครับการทำความสะอาดก็ง่าย
ครับอย่างนี้ถ้าใช้ในบ้านหมายถึงว่าลักษณะของ
ครับ
end user หรือ home use เนี่ยก็สามารถทำได้
ครับใช่ครับ ทำได้ครับยินดีครับครับ
อ่าครับแต่ว่าเท่าที่คุยดูงี้แสดงว่าลูกค้าโครงการนี้คงจะแบบใหญ่มากเลยจำนวนมากเลยใช่ไหมฮะ
ก็เราส่วนใหญ่เราจะขายเข้าโครงการนะครับแต่เราก็มีลูกค้าอยู่ส่วนหนึ่งซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ ซี ดี ซี
ครับ
นะครับเราก็มีลูกค้าซึ่งมาเดินเลือกสินค้า
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็สามารถช่วยเราเราด้วยความที่เราเป็นเรามีหัวทางด้านดีไซเนอร์กันอยู่แล้วเราก็จะช่วยออกแบบช่วยดีไซน์ให้
เออ อ
นะครับเพียงแต่ว่าดีไซน์
ืม
owner ก็ต้องมาช่วยเลือกหิน
ครับ
นะครับแล้วก็บอกดีไซน์ว่าต้องการแบบไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าลูกค้ามาเดินเลือกซื้อสินค้าเยอะนะครับเจ้าของบ้านมีความต้องการที่ที่หลากหลายแล้วก็รู้ความต้องการของตัวเองนะครับบางบางทีเนี่ยจะมีถือถือคอมพิวเตอร์มา
อืม ฮะ ใช่ไหมครับ อ๋อ คอมพิวเตอร์มาเลย
ครับแล้วก็มาคุยกับเราเลยเนี่ยไปเปิดเจอจากหน้าเว็บเนี่ยอยากได้ประมาณอย่างนี้อย่างเงี้ยโปร่งแสงลายประมาณนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เล่นไฟแบบนี้
อ่าฮะ
ต้องการอ่างล้างมือซึ่งเล่นไฟได้
อืม อ่า
อะไรประมาณนี้
โอ้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้นอกจากผลิตตัวสินค้าแล้วก็คือบริการในการให้เป็น
นะครับนะฮะ ครับ
solution ด้วย
ถูกต้องครับเรามี custom solution ให้นะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนลายหินแบบไหนหรือต้องการหินยกตัวอย่างนะครับ
อืม ครับ ครับ
ต้องการหินสีม่วง
อ่าเนี่ยโตเตะตามากเลยอ่ะอืมฮะ
ครับนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติอาจจะหายากมากนะครับถ้าจะใช้นะครับแต่
จริงจริงฮะครับ
Tiffany Décor สามารถผลิตได้
อื
นะครับด้วยความที่เราเป็นโรงงาน
ม ครับ
เราสามารถ custom สีตามต้องการ
โอ้ โอ้ครับมาถึงขนาดนี้ก็แสดงว่าเราเรารู้กันดีว่าส่วนใหญ่เป็นโครงการที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ถูกไหมครับ
นะครับ ครับใช่ครับ
แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวก่อนโควิดเสร็จแล้วก็มาเจอโควิดนะครับแล้วก็ปัจจุบันเราก็รู้ว่าก็ยังฟื้นกันอยู่แม้ว่าจะไม่เยอะก็แล้วแต่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากว่าเราเป็นการขายเข้าโครงการเป็นหลัก
อ๋อ ครับก็จริงๆตั้งแต่ พอโควิดมานี่เราก็ทรุดไปพอสมควร
ครับ
นะครับลูกค้าโครงการหรือโรงแรมต่างๆเนี่ยก็หายไป
โอ้
นะครับมีโครงการที่ภูเก็ตที่ที่ยกเลิกไปประมาณ สามสี่ โครงการ
ครับ
นะครับซึ่งจะว่าไปก็เราอาจจะโชคดีนิดนึงนะครับเพราะหนึ่งเรายังไม่ถึงขนาดเริ่มต้น
อ๋อ
นะครับถ้าเราลงไปแล้วหรือเริ่มทำงานแล้วมันอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้
ใช่
นะครับก็เป็นเป็นสามปีซึ่งผมว่าทุกคนคงเจออะไรที่หนักๆกันหมด
จริง
นะครับเราก็คือหนึ่งในนั้น นะครับผมว่าอนาคตมันก็คงดีขึ้น
อ๋อ ครับ
นะครับเราเราเริ่มเห็นเทรนด์ที่ว่าโครงการต่างๆเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาแล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้โครงการสร้างคอนโดเนี่ยเราเห็น inquiry จาก developer หลายๆเจ้าเลยซึ่งเราคุยกันอยู่
อืม
นะครับซึ่งเราคิดว่าอีกสัก สองสาม ปีเนี่ย
ครับ
คิดว่าน่าจะดีขึ้น
ฮะ
นะครับโดยเฉพาะตอนนี้ที่เห็นเห็นก็คือโรงแรม
ครับ
นะครับคงมีความต้องการเกี่ยวกับตลาดการท่องเที่ยวครับ
อือฮึ กับเมื่อสักครู่คุณวิการพูดถึงว่ามีลูกค้าต่างประเทศคือผมพยายามโอ้ลูกค้าต่างประเทศนี่บินมาแล้วก็จะสั่งซื้อแล้วก็จะไปยังไง
ครับ อ๋อครับครับเอ่อของผมลูกค้าต่างประเทศนี่จะเป็นลูกค้าญี่ปุ่น
เนี่ยครับ ครับ
นะครับ ลูกค้าญี่ปุ่นเนี่ยจะมีจะมีสองประเภทนะครับลูกค้าญี่ปุ่นประเภทแรกก็คือเป็นโรงงานบริษัทญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย
อ่าฮะ อ๋อครับอืม
นะครับเราจะมีโรงงานเฟอร์นิเจอร์ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับซึ่งตั้งอยู่แถวแถวชลบุรีแถวบางนาตราดเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นบริษัทญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ว่าแต่ว่ามาเปิดในเมืองไทย
อ่าฮะ อืม เหรอฮะ ครับ
ซึ่งบริษัทเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้เปิดมานานแล้ว
อืม
นะครับก็จะมีหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มนั้น
ครับ
นะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเลย
อ่า
นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โลกสื่อสารมันสะดวกมากนะครับลูกค้าก็แค่อีเมลมาพร้อมกับแบบ
ใช่ อ่าฮะ ครับ
นะครับเราก็ขึ้นรูปตามแบบเลย
อ๋อ
นะครับเสร็จเสร็จปุ๊บก็แล้วแต่ว่าเขาจะส่ง inspector มาตรวจหรืออะไรยังไง
ครับ อืม
นะครับเราก็แพ็คส่ง
ครับ
นะครับที่เหลือเขาก็ไปจัดการต่อได้
อ๋อเราก็ส่งออกทางเรือนี่ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เราส่งทางเรือเลยครับเขาก็ไปติดตั้งเอง
ครับ
นะครับเราทำมาหลายโรงแรมแล้วนะครับที่ญี่ปุ่นครับที่ที่ใช้วิธีอย่างเงี้ย
เหรอฮะโอ้ ฮะ ที่ใช้วิธีแบบนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
ดูอย่างนี้แล้วครับในอนาคตเนี่ยนะฮะของเราเนี่ย
ครับ
Tiffany Décor เนี่ยนะครับจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนโดยเฉพาะเช่นผลิตภัณฑ์หรือจะแตกลายอื่นๆเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับ ครับช่วงนี้เนี่ยเราก็พยายามคือต้องต้องยอมรับว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเราเห็นธรรมชาติที่มีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
รู้สึกว่าโลกคงพยายามบอกทุกคนนะว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้ว
เออ
นะครับจะเห็นไหมครับว่าอยู่ๆก็มีน้ำท่วมนะครับมันเป็นอะไรซึ่งคงจะ warning เราอะ
อ่า
นะครับนะครับ Tiffany Décor ก็หวังว่าคงจะ ได้ช่วย
อืม
ได้ช่วยโลกได้อะไรบ้างนะครับเราก็พยายามเสนอโครงการต่างๆถึงรุ่นรีไซเคิล
อืม
นะครับว่าหนึ่งอันแรกก่อนเรามีผลิตภัณฑ์รีไซเคิลนะ
ครับ
นะครับอันที่สอง ผลิตภัณฑ์ของ Tiffany Décor เนี่ยทุกชิ้นเนี่ย
อ่าฮะ
recyclable
อ่า
คำว่า recyclable คืออะไรหลังจากที่คุณใช้ไปเนี่ย
ครับ
เมื่อคุณจะเลิกใช้
อะฮะ
คุณสามารถนำชิ้นนั้นนะ กลับมารีไซเคิลใหม่หรือสามารถไปปรับปรุงดัดแปลงตัดต่อได้
อา อา
นะครับ คือผลิตภัณฑ์ปกติมันจะมี shelf life ในการใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับอืม
ปรากฏว่าของเราเนี่ย shelf life มันนานมาก ใช้คำว่านานมากครับนานมากนะฉะนั้นเนี่ยเมื่อขัด
นานมากเลยนะอาอะฮะ
แต่งใหม่
อา
มันก็สวยเหมือนเดิม
โอ้โฮโดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่
จริงๆไม่จำเป็นเลยครับ
เออ
มันสามารถเอามาตัดแต่งแล้วก็เอามาต่อกับชิ้นใหม่ได้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืมครับอะฮะ
ฉะนั้นคือหนึ่งมัน recyclable ก็คือนำสามารถนำกลับมา
ได้
recycle ได้
ครับ
เราก็พยายามบอกลูกค้าว่าหนึ่ง
อืม
เราแนะนำให้ใช้รุ่นที่มีวัสดุรีไซเคิล
ครับ
อันที่สองเมื่อมัน end of the life เนี่ยเรายินดีที่จะช่วยเหลือในการนำตัวนั้น
อะฮะ
มารีไซเคิล
อืม
นะครับจะจะเอาไปติดตั้งที่ใหม่หรือนำมาให้เรารีไซเคิลทั้งหมดเลย
อะฮะ ทำได้
ก็ได้ใช่ครับ
โอ้โฮมหัศจรรย์เลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นวัสดุที่
อา
Amazing มากเลย
จริงจริงอืม
นะครับแล้วเราก็พยายามบอกว่าจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้มองถึงขั้นว่าเราจะช่วยอะไรได้เยอะ แต่เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง
อะฮะ
ที่ได้ช่วย
อือฮึ
นะได้ช่วยมีอะไรได้ช่วยให้ผมว่าที่สำคัญคือเราต้องสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ
นะครับคือถ้าเกิดเราสามารถทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆ
อือฮึ
เห็นว่าเอ๊ะ ทุกคนต้อง take part
อา
ทำในส่วนของตัวเอง
ครับ
นะครับแค่นั้นแหละครับ
อือฮึครับอันนี้คือเป้าหมายที่ Tiffany Décor จะไป
ใช่ครับครับ
ครับตอนนี้มีมีแนวความคิดไหมครับว่าไอ้เจ้าหินสังเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยจะสามารถทำได้มากกว่าอ่าผนังพื้นหรือเข้าซิงค์เป็นอ่างล้างหน้าทำได้มากกว่านี้ไหมครับ
ครับ ครับ จริงๆ ตอนนี้มันไปอยู่หลาย ๆ ที่แล้วนะครับมันเอาไปทำเป็น
ครับ
cladding ตึก
อา
นะครับ เราก็ทำอยู่หลายที่แล้ว
อะฮะ
นะครับหรือผนังที่โชว์
อา
นะครับ คือคืองานตกแต่งเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ได้อยู่แค่ countertop ละ
ใช่
นะ มันเป็นผนังตกแต่ง
อืม
เป็นโคมไฟ
เป็นโคมไฟ
หรือเป็นฝ้า
อา
นะครับ บางทีก็เอาไปใช้ บางคนก็เอาไปใช้เป็นผนังบ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมีอยู่เยอะ
เหรอครับ
ๆ หลาย ๆ ที่เลย
อ๋อ
นะครับบางทีงานเล็ก ๆ งานทำเฟอร์นิเจอร์
อะอย่างเงี้ย
ก็มีนะครับ หรือเป็นเก้าอี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีทำพวกอย่างนั้นใช่ครับคือมันคือมันขึ้นอยู่กับ
ก็มีด้วย อืม
imagination ของนักออกแบบ
ครับ
นะครับ ที่จะเอาตัวเนี้ยไปทำอะไร
อืม อืม
นะครับ มันก็คือวัสดุตัวหนึ่งอะครับ เป็นวัสดุปิดผิวตัวหนึ่ง
ทำธุรกิจตรงนี้มาจนถึงในประเทศไทยเนี่ยนะครับประมาณกี่ปีแล้วครับ
เอ่อเราเปิดเราเปิดโรงงานมาทั้งหมดตอนนี้ก็จะ สามสิบ ปีแล้ว
จะสามสิบปีแล้ว
ใช่ครับจะ สามสิบ ปีนะครับ ก็เป็นโรงงาน น่าจะน่าจะเหลืออยู่ไม่กี่โรงในเมืองไทยตอนนี้ <laughs> นะครับ เพราะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะนิยมไปซื้อซื้อเข้ามาเพราะมันก็คงสะดวกกว่า
อ๋อ ครับครับ
นะครับและการทำโรงงานเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอะไรซึ่ง
อืม
มันมันมีทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ
ใช่
นะครับเพราะว่าหนึ่งจะเรื่องคนจะเรื่องเครื่องจักรอะไรต่างๆ
อืม อา อะฮะ
แล้วก็ต้องยอมรับว่า
อือฮึ
ยกตัวอย่างประเทศจีนเขาสามารถทำอะไรได้ถูกกว่าเราเยอะ
อาครับ นั่นสิครับ
นะครับเป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับนะครับฉะนั้นเราก็แข่งกับเขาไป
ถูกเลยอืม พูดตรงนะเป็นธุรกิจที่หลายคนจะเข้ามาทำก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับ
ก็จะเหนื่อยนิดนึงถึงได้บอกว่าโรงโรงงานส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับด้วยความที่มันอาจจะซื้อมาง่ายกว่านะครับ
อืม ก็จะไม่มีแล้วใช่ไหม <chuckles>
เพราะการที่จะขอ standard แต่ละทีเนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่า ที่ test ต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีในประเทศก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อ่าฮะ เหรอฮะอืม
นะครับอย่างผมจะไป test อะไรเพื่อจะเอา standard บางอันเนี่ยเราก็ต้องส่งไป
อืม
test ที่ต่างประเทศ
โอ้เหรอ
ใช่ครับ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายมีอะไรนะครับ ยกตัวอย่างล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่อง
ครับ
LEED วี ไฟว์
อ่า
นะครับซึ่งซึ่งก็ต้องมีเรื่อง low วี โอ ซี
อ่าใช่
นะครับจะ low วี โอ ซี ได้เนี่ยก็ต้องส่งเข้า chamber test
อื
นะครับตอนแรกผมก็เข้าใจว่าไอ้
ม
chamber test เนี่ย
อืม
เมืองไทยคงจะมี
น่าจะมีฮะ
นะครับเพราะเราจะทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ LEED
ครับ
นะครับเราก็หาอยู่สักพักหนึ่ง
เป็นไงฮะ
ไม่มีเลยครับหาอยู่หลายเดือนมากนะไปเพื่อน้ที่เป็นอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็บอกอย่างง้นอย่างนี้
ไม่มีเลย โอ อ่าฮะ
ปรากฏว่าเราก็ต้องส่งไป test ที่ต่างประเทศ
โอ
นะครับค่าใช้จ่ายก็
้ ก็สูง
ก็สูงพอสมควร
ครับอ่า
นะครับแต่หลังจากที่เราส่งไป test เนี่ยข้อดีของการ test ก็คือหนึ่งมันก็เป็นการ certify ตัวเอง
อ่าใช่
นะครับแล้วก็ทำให้รู้ว่าเราก็พร้อมที่จะแข่งขันกับต่างประเทศ
อ่า
นะเพราะเมื่อได้ standard เราก็ standard เดียวกัน
ถูก
นะครับเมื่อส่งผล test เรามาอ่านเทียบกับของคู่แข่งที่เป็นของเมืองนอก
ครับ
ค่าของเราต่างๆเนี่ยสู้กับเขาได้เลย
สบายเลย
สบายครับสบายมากเพราะลูกค้าลูกค้าของต่างประเทศ
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะลูกค้าญี่ปุ่นนะครับเมื่อเห็นค่าต่างๆเนี่ยเขาก็
อืม
accept
อ๋อ
เขาก็รับนะครับมันอาจจะเป็นห้องแลบเดียวกันด้วย
อ๋อฮะ อ่าเป็นไปได้อ่า
นะครับมันก็มันก็เป็น standard เดียวกัน
เพราะฉะนั้นในทางนี้ก็ถือว่าเป็นการทำให้เกิดมาตรฐานความน่าเชื่อถือของบริษัทเรา
ด้วยครับ
ด้วยเลยนะอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ที่เราได้
ครับ
โดนบังคับโดย global standard ไปเลยนะครับเพราะว่ามันด้วยความที่หนึ่งโรงงานผลิตด้านนี้มีน้อยมาก
ครับ
นะฮะทำให้เวลาเราทำ standard อะไรเราก็ต้องไปอิงมาตรฐานของต่างประเทศ
อืมความที่เป็นนวัตกรรมอะไรต่างๆที่ทำออกมาจนถึงขนาดเนี้ย
ครับ
เรากำลังตอบโจทย์ไปสู่อนาคตที่คนอยู่ร่วมได้
ถูกต้อง ใช่ครับถูกต้องครับเป็นอะไรซึ่งเรามองว่าเอ๊ะเราก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยโลกได้
ครับ
นะครับอย่างน้อยๆมันก็เป็นอะไรซึ่งอาจจะทำให้โลกบอบช้ำน้อยกว่านี้
เออ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราก็อยากให้คนที่เด็กๆรุ่นต่อไปอ่ะ
ครับ
ให้ความสำคัญกับจุดนี้
อ๋อ
นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราสามารถ reduce
ครับ
คำว่า reduce เนี่ยจะสำคัญที่สุดนะครับเพราะมันลดการใช้
อา อ๋อถูกอืม
นะฮะมันเป็นข้อแรกเลย
ข้อแรกเลย
ข้อแรกที่สำคัญคือ reduce
ต้นทางเลยนะครับ
ต้นทางครับถ้าเกิดเรา
อา
reduce ได้ให้มันน้อยที่สุด
ครับ
นะครับ
อืม
มันจะดีที่สุด
งั้นถ้าใช้น้อยลง
ใช่ครับ
มันก็จะดีที่สุดขึ้นมา
ใช่ครับถูกต้องครับ
อา ซึ่งย้อนกลับไปในอดีตเราใช้มากเลย
มากครับ
นี่คือสิ่งที่กำลังเป็นผลกลับมาแล้วอืม
ใช่ครับถูกต้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนเร่งผลิตทำงานกันอย่างเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปัจจุบันจริงๆมันก็มีวิธีที่ทำงานกันอีกแบบหนึ่งได้
ครับ อา อะฮะก็ถือว่าคุณวิกรานต์อยู่ในอุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการทำคู่ขนานไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าคนใหม่ๆอยากทำละแต่จะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าเขาก็หวังว่ามันจะรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วย
ใช่ครับ ผมอาจจะโชคดีนะครับผมอยู่ในแวดวงดีไซเนอร์ซึ่งมักจะมีแรงบันดาลใจมี มีเวลาไปคุยด้วยเนี่ยก็จะได้อะไรดีๆขึ้นมาเยอะนะครับผมก็อาจจะมีกลุ่มดีไซเนอร์ที่แบบสนิทสนิทกันนั่งคุยกันบ่อยๆนะบางทีไอเดียไม่ใช่มาจากผมหรอกครับมันก็
อ่า ครับ อ่าฮะ <laughs> เพื่อนฝูง
มันก็ มันก็เกิดมาจากการฟุ้งๆกันอยู่ในการคุยกันนั่นแหละนะครับนะครับมันก็มีพวกนี้ขึ้นมา
เออ เพราะฉะนั้น แนวคิด
ครับ
ก็คือพยายามคุยให้เกิดความคิดใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา
ใช่แหละคุยไปคุยมาเออพี่โน่นนี่นั่นเออฟังดูเข้าท่า
อืม ครับ
นะครับเสร็จปุ๊บพอดีมันคงเป็นเทรนด์ด้วยนะครับที่บอกว่าเมื่อ
อา
ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ต่างประเทศเขาเริ่มเริ่มให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญนะนะ
นะครับเราก็ที่มีลูกค้ามานะครับประมาณนั้น
ครับ เพราะฉะนั้น แนวคิด
ครับ
ก็คือพยายามคุยให้เกิดความคิดใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ connection แนวคิดต่างๆนะครับมันก็เป็นวิธีบริหารสมองที่ดี
อืม <laughs> อย่างนี้เนี่ยแพงไหมครับสำหรับหินสังเคราะห์เนี่ยฮะ
เอ่อด้วยหินสังเคราะห์ของเราเนี่ยนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าจริงๆต้นทุนเนี่ย
ครับ อืม
ราคามันจะสูงขึ้น
ครับ
นะครับสิ่งที่เราช่วยโลกได้หรือช่วยธุรกิจได้ก็คือเราคิดราคาปกติราคาเดียวกับรุ่นธรรมดา
อือฮึ อา
นะครับคือเรา absorb ต้นทุนในการบริหารจัดการของส่วนนั้นมานะครับอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น
อืม
commitment ของ Tiffany ว่าเราจะช่วยทางธุรกิจที่กำลังอยากจะทำตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องการให้คนเนี่ยใช้วัสดุพวกอย่างเงี้ยเยอะขึ้น
อืม อืม
ครับ
อืม น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของหินสังเคราะห์ในวันนี้นะครับขอบคุณครับคุณวิกรานต์ครับ
ขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับ